สวัสดีครับอยู่ช่อง Balthazar Channel วันนี้ผมจะมารีวิวเกมอะไรก็ไม่รู้ ผู้ชายยอมรับตกลง อายุด้วยใช่ไหมผมอายุ 11ไม่ใช่ ความจริงแล้วผมอายุ500เก่งเก่งเก่ง เกมนี้เคยเล่นอยู่ก็ เสมือนจริงสุดๆผมเคยจำได้ว่าเคยไปปล้นรถถังถ้าจำไม่ผิด ดูดิจะเล่นเหมือนเดิมไหม ก็เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวไม่ ต้องหยุดไม่ต้องสอนหนู ผมเล่นเป็นเนี่ยเห็นไหมมันเหมือนจริงนะ นี่คือเด็กชายที่เขาโคตรหล่อ ผมเล่นเป็น เฮ้ยมาต่อยดิมาต่อยกัน นี่คือนักมวยสู้กันนะครับนักมวยคนกำลังโดนอาจจะเลือดไหลเลย ไม่ต้องสอนเล่นก็ได้
Now here we got such
หยุด Here we go อะไรไม่รู้ภาษาไทย เก่งนักเหรอ เก่งเลยยังไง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 เก่งเลยโดนหมัดรัวเข้าไปตายไปซะชนะอีกแล้ว หยุด ผมไม่อยากนั่งมาสั่งสอน หยุด เริ่มใหม่ อยากทำอะไรก็ได้
ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็สร้างความเดือดร้อนยก
เจสันผมเดาว่า เป็นเวลา
This is the part where you take
คาแรน
shoot at the assholes behind us while I drive.
เนี่ยเขาก็แตกตื่นนะฮะเลยแหละนะก็ข้ามจากห้องนั้นไปห้องนี้ก็เลยพยายามประสานสพปากเกร็ดประกาศสพแพทย์ก็มาช่วยยิงยาสลบและทุกคนโพสต์เฟซบุ๊กขอความช่วยเหลือ
อ๋อลืมไปว่ามันสามารถทำนี้ได้
My brothers and I used to shoot at dock rats back in Southie.
เดี๋ยวทำไมมันดูวนๆ
Right, well, looks like we got more rats on our tail. It's Karen, by the way.
Huh?
My name, Karen.
Ah, and you work for Miss Montello?
I'm her accountant, among other things.
ไม่เคยนะ
ตกใจ Man, these pricks are after you. What did you do?
I want to fight. I wasn't supposed to win.
That was you?
I didn't mean to knock the bastard out. He just went down.
Barricade up ahead. Shoot at it! Shoot at it!
ไม่สิ
Hey, South Beach, can you swim?
Can I what?
Can you swim?
Yeah, why?
Just making sure.
ยิงไปหลายรอบไม่โดนเลย
What are you doing?
เจสันทำอะไรล่ะเร่งเร่งเร่งไม่ฟังไม่ฟังว่าผมอยากเล่น
ยาสลบอ่ะยิงมันตอนนั้นไป มันยังปีนขึ้นไปชั้น9แล้วไปสลบชั้น9
หยุดจะเล่น ให้ผมเล่นได้ไหม
ก็ผิดกฎหมายนะฮะ เพราะว่าไม่สามารถเลี้ยงได้นะยังมีสัตว์ป่าคุ้มครองเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็แจ้งไปยังกรมอุทยานให้มารับไปดูแลต่อ
ขับเป็นผมขับเป็นผมขับเป็นผมเคยขับอยู่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาถอยหลัง
Go to the police?
เก๋าเหรอไฮ
The cops are on Frank's payroll, just like the rest of this town. Just drive, kid.
นี่ไงเคยเล่นแล้ว
Frank later. Head north to the strip.
ได้ อยากพิงมั่ง ขอบคุณครับ แงนเลี้ยวมาเลี้ยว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 
I gotta get me one of these. Handles like a dream.
It may not be
มาด
but it'll bust through any police blockades.
ิ ชนกับอะไรชนอะไรชนอะไรชนอะไรฮะ อยู่ดีๆรถก็เสียหลัก ไปดีไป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  ไม่ว่างตอนนี้ไม่ว่าง ต้องรีบไปถึงตรงนั้นโดยเร็ว หยุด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  แค่เกม มันยังไงเนี่ย เนี่ยมันขยับอะไรไม่ได้
I gotta get me one of these.
เริ่ม
Handles like a dream.
It may not be a Galapino, but it'll bust through any police blockades.
ไม่ชนละ
Nice! Guess you've had to shake cops before. Probably after they found out you were shooting all those rats.
What can I say? Boston's finest protect the rights of man and vermin.
โอเคห้ามข้าม เส้นนั้น
Nice one, kid.
แม้แต่นิด
I'll drink to that.
อยากเล่นเพราะว่าไม่อยากนั่งฟังแล้ว เยอะผิดทางอีก ขับช้าๆพอ ตำรวจแล้วไงชนเลยเอาดิ ตึงตึงโอ้โหโอ้ยชน
Congratulations, kid. You're a rising star on Vegas's most wanted list.
เวลายินดีด้วยนะไอ้หนูเธอกำลังทำ ดาวดวงใหม่
Karen, got
ใครสนผมไม่สน
Catch.
ผมไม่ใช่ผมคือเด็กน้อยที่ มีใครจะหยุดผมได้แม้แต่กระทั่งรถคันนี้
This is not going well.
ไอ้นั่นนี่มันไม่ดีเลย โคตรสนุกเลยไม่ได้ยากไม่ได้ง่าย
Well, that was a gas.
เอ้ยมันอาจจะให้เราเล่นสักทีเนี่ย นี่ไงในสุดก็ได้เล่นแล้ว โทรศัพท์ทำอะไรได้
Hello?
Hey, it's Karen.
How's it going?
It goes. So look, you're officially on the lam, which means you need your own piece. Swing by a shop and grab one.
Sounds good. Hey, I'm here. What should I get?
I don't know, whatever gun's shiniest. I'm not your babysitter.
All right, I got something.
Nice. Now buy a new ride.
Huh?
What?
All right, I'm out. Need anything?
Nah, I'm good. Catch you later.
เล่นชิวๆดีกว่าวันนี้ก็จะ ไอ้ห้าว ห้าววะห้าววะ ส่งเงินมา ส่งเงิน มาเดี๋ยวนี้ไอ้จุกกุน ส่งเงินมา ส่งเงินมาให้หมด การจี้ อยากได้มอไซค์เงี้ยๆนี่มีไหม เดี๋ยวยิงเลยไปใกล้ๆ เจ้าตำรวจ คุณไม่มีทางหยุดผมได้หรอก คุณตำรวจ คุณคิดผิดแล้วถ้าคุณจะมาแย่มกับผม เพราะผมเคยเล่นเกมนี้มาไอ้คุณตำรวจเจ้ากีกอกไอ้ ลืมไปว่าต้อง รถติดเลย เฮ้ยออกได้ไหมเนี่ยไหนลองออกดิ ออกได้ก็ได้ใครจะไปรู้ ออกได้อยู่ คุณตำรวจคุณคิดว่าเก่งนักเหรอ ผมจะไปที่ที่ผมชอบไปที่สุด เลี้ยวทางนี้แล้วก็เฉียวไป ผิดทางไหมเนี่ยจำไม่ได้ละ ไม่ใช่ทางนั้นเอาทาง ผมจะไม่มีวันกลับตัวเป็นคนดีอัปเดตใหม่มีอะไรมั่งไม่รู้ โทรศัพท์เอ้ย ไม่มีใครโทรมา ได้เวลาทำอาชญากรรมแล้วโดยการขโมยรถ นี่ไงทางนี้ไง นี่ไงเราก็จะได้ไปแถวนั้นอะ ที่มันมีทหารอยู่อะมาดิทหารนี่ไง เก่งเหรอฮะเดี๋ยวปัดรถทิ้งเลย ผมยินดี สนุกมากเป็นเกมที่โคตรแจ๋ว เนี่ย นั่นน่ะ อุ้ยอุ้ยรถติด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  บินเข้าไปตอนนี้รถยังไม่พังเลย รู้สึกสะใจมากไม่ได้เล่นเกมนี้มานานรู้สึก มีจิตใจอยากเง้น ก็คือตอนนี้ไงล่ะที่อยากเง้นมากมาก ขนาดรถอยากรถ เดี๋ยวไปขึ้นภูเขาดีกว่า ด้วยความเร็วมหาศาล เพราะความเร็วอันนี้มันก็เยอะมากแล้ว วูโคตรเจ๋ง ตอนนี้รถใกล้พังแล้ว เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนรถ นี่ เพราะผมว่าแล้วต้องระเบิด เฮ้ยขี่มอไซค์ชอบชอบ งั้นในเวลาเดียวกันด้วยโคตรเร็วอ่ะผมพูดจริงๆอ่ะ ไม่เอาดีกว่าเอารถดีกว่า รถสะใจกว่า เฮ้ยมอไซค์นี่แหละดีแล้วงั้นโอ้โหเฮ้องั้นโอ้โหไม่เอาดีกว่าเจ็บตัวง่ายด้วยไปดีกว่า ไปเอารถดีกว่า ใครห้าวผมชักปืนอ่ะ เฮ้ยใครห้าวมะ ไม่มีครับพี่ไม่มีเอ้ย ขโมยรถดีกว่า ขโมยรถขโมยรถ รถคันนี้แหละจะเป็นยานพาหนะใหม่ของเรานั่นเองในคลิปนี้ก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยอะนอกจากแบบป่วน ก็เล่นชิวๆเพราะว่าผมก็เคยเล่นอยู่จำทางไม่แม่นเท่าไหร่ ชอบเล่นมาก ผมไม่สนเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ผมสนอย่างเดียวคืออยากได้เงิน ผมเมื่อก่อนผมตายบ่อยเพราะเนื่องจากผมโดนตำรวจฆ่าตาย เดี๋ยวเร็วๆๆอุ้ยเฉียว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  เห็นหลอดเลือดสีฟ้าไหมนั่นคือเลือดรถ นั่นคือเลือดของรถ หลอดเลือดสีเขียวคือเลือดแล้วสีน้ำเงินคือเกาะ ตอนนี้ มอไซค์โคตรชอบเลยงั้นดีแต่ห้ามทางนี้ห้ามตก ถ้าตกไปปุ๊บผมจะไม่เคยผมจำได้ว่าเคยอยู่นะแทบไม่จำ ที่จำได้นะขึ้นมาไม่ได้เลยอะ เดี๋ยวผมจะทำพี่เลน มีเพื่อนส่งไลน์มาหาดูแป๊บ ชื่อช่องชัยพลทองดีโอเคดีเว้ยอย่าลืม กดติดตามช่องเพื่อนผมด้วยช่องชัยพล โอ้ my god ว่ายน้ำไป stamina คือ สีเหลืองๆเหรอ อยากขึ้นน่ะขึ้นยังไงอะ เฮ้ยเราทำไงดีอะซื้อของได้ไหม เราต้องรีบไป นี่ไงเย้ เฮ้ย หยุดหยุดหยุด เฮ้ย ปุ่นนะดอยดอยดอยดัก
You might want to run.
เฮ้ยเราตายได้ด้วยเหรอ ต้องเสีย 2,700 เขาไม่มีเงินบาทนี่ไงที่เราเล่นเว็บชำนะ ปล้น ปล้นให้หมดปล้นให้ปล้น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  ตายเอาเงินมา คนรวยคนนี้น่าจะได้เงินเยอะ เงินอยู่ไหนข้าต้องการเงิน ได้หนึ่งคนแล้ว โดนซะ โจรโจรอีกหน่อยพอเดี๋ยวฆ่าอีกหน่อยพอเพราะเดี๋ยวตำรวจมา คือเก่าเหรอ ตอนนี้เขา กำลังกำจัดเรา เราก็เกือบตาย อุ้ย ฉากเปลี่ยนสี ทำให้ดู แสบตาเฮ้ยขโมยรถขโมยไม่ได้แล้วตำรวจก็จะไล่จับเรา ไร้เหตุผลเนี่ยนะตำรวจเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยตำรวจมาไล่เราเลยใช่ไหม ท่านผู้ชมเป็นพยานได้ว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลย ใช่ไหมท่านผู้ชมเป็นพยานให้ผมได้ ขอรถนี้แรงแรง ผมสนไหมว่าผมชนคนตายแน่ เก่าไหมล่ะ เก่าเหรอฮะ
Found yourself in a sticky situation with the law?
All I did was waterproofing and that
Hi, I'm Stan the Man Brightman, and I'm here to protect your rights and your dignity.
คุณใจเย็นๆ
Doesn't matter if you just bumped an ounce and blew through 8 red lights or if that sweet nugget you brought home from the Derby turned out to be 14.
มิสเตอร์ บีท
We got a little thing in this country I like to call the Consta-Freakin-Tution. Hear that? America's on your side. No matter what the situation, no matter what the body count, I'm willing to get my hands dirty for you.
ที่ไหนเนี่ย ไม่รู้
Friend, you give me a call at 555, be silent.
รถเราโคตรแข็ง ตำรวจไม่ไล่จับเรา แล้วคิดว่าผมสนไหม ไม่ ยิงให้หมด ใช้มืออีกข้างเล่นด้วย โคตรตึงขับรถโคตรตึง พอแล้วเก็บกระสุนไว้เพราะตอนนี้กระสุนมีน้อย ยังไม่ได้รวยมาก ชนแทนได้เงินด้วย โคตรสนุก เก่าก็เข้ามา ตำรวจกี่ดาวไม่สน ขับรถตึงตึง ตึงมากขับรถ นี่ตึงจัด รถคันนี้ผ่านสงครามมามากมาย โคตรเจ๋ง ไหนๆคลิปแรกก็ต้องอัดยาวๆหน่อยดิ ซื้อได้ไหม ซื้อกี่บาท อยากซื้อสักอัน สองอัน ไปเล่นต่อ ตอนนี้พร้อมแล้ว ใครหน้าไหนก็มาให้หมด มาดิ มอไซค์
Yo, yo, yo! This your main man, Heavy Van.
เก่ง เก่งหรือยัง ไงฮะ
I've been getting a lot of calls from people out there calling me a poser, saying I don't deserve to be talking to y'all
ขับรถแบบตึงๆ
about And my response to that is, why y'all gotta be haters? 10 years ago, I
จะทำผิดกฎทุกอย่างเพราะข้าไม่รู้กฎอะไรทั้ง นั้น
time with the lowest of the low. I also made some of the best songs I'll ever know.
ชนมั่ว ซั่วให้ หมด เดี๋ยวฆ่าคนให้เยอะๆเลย
Haters to the bone. But whatever. Haters gonna hate.
โคตรตึง จัด
Now let's get back to the music. You're listening to The Hood.
ได้เวลาทำลายข้าวของ รู้สึกสะใจมากได้เล่นเกมที่คลายเครียดเนี่ย
It's all good in the hood.
เก่งเหรอฮะ เก่งนะเหรอ
Come on, Darwin. We got 14 raccoon to eat. I got it out in the SUV. Are you sick of the farcical butter soap hell you silly Yankees call
เก่งหรือยังไง
America? Well,
ตำรวจหนึ่งดาวไม่สน
the French baguette.
จะทำทุกอย่างเพื่อเงิน เพราะตอนนี้เขาไม่มีเงิน ขาดแคลนอย่างมาก
At Le French Baguette, the croissants are
ตำรวจตามไม่ทันเลย
the coffee is always pressed, and our slot machine surrenders their payout
เราต้อง ได้หลายดาว
quicker than our troops in the Battle of France. And don't forget the baguette. Come for the creme brulee. Stay for the unlimited escargot. So, what are you waiting for?
รถคันนี้ผ่านสงครามมามากมาย
Drag your ample American derriere to Le French Baguette. We are waiting for you, mon ami. It's all blazing in the hood.
Hey,
มาที่คุณ ตำรวจ
Heavy Van here. Hip Hop King I.P. Knight never showed up for his interview.
คุณตำรวจจะเจ๋งสักแค่ไหนเชียว มาดูกันดิ
Another solo artist. Heavy
คุณตำรวจจะเก่งสักแค่ไหน
How's your record coming?
มาดิ
I was working on a record. It's going okay.
ประกาศสงครามมาดิ ผมไม่ประสน
Sure, I mean,
ตายหมด
I mean, hell no. No way. You gotta have dreams. Well, yeah, but what's the point of having a dream if you never achieve? When was the last time you had to sit down to work on that record?
ทุกคน ทนก็ตาย ตายแล้วหนึ่งคน
Anything more than a sad amalgamation of cells, hernias, and disappointment? More than a sad mountain. Nothing, yo. Never gonna finish that record. It's true. Boy, everything back to this.
ผมจะไม่ใส่คนดี ผมจะใส่คนชั่ว รับอะไรอีกอะผมอยากมีตังค์ตายเฮ้ยแค่นี้แหละจบแล้วกด